นะครับ
อบอุ่นก็ทุกปีเลยปีนี้
แมนครับพี่น้องครับมื่อนี้แล้วกับปีนี้เนาะขอกราบประทานอภัยในหลายๆส่วนนะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหรือว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่แต่ว่าก็คิดว่ากว้างเติบอยู่ได้พอ
แม่มันกวางอยู่ครับ
แต่ว่ากับแพ้น้ำใจพี่น้องที่ลั่งไหลกันมากขอบคุณในหลายอีหลีนะครับแต่ว่าการแสดงยังไม่จบลงเพียงแค่นี้นะครับลูกหลานสิเตยสงข้างให้พี่ให้น้องอีกโยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ขออนุญาตขอบคุณอีกจากรอบก่อนเนาะถือว่าเป็นคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลเมื่อนี้เรื่องว่าใดครับศิลปินบนเวทีทุกชีวิตขอประนมมือก้มกราบนะครับพี่น้อง
เออครับ ขอบคุณขอบคุณ
เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านที่ให้การต้อนรับนะครับให้การสนับสนุนให้ความรักและความเมตตากับลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์ตลอดมาตั้งแต่นะครับฤดูกาลที่พี่น้องติดตามจนมาฮอดมือนี้นะฮะครบรอบ
ครับผม
หกสิบเอ็ด ปีนะครับฤดูกาลปีหน้าครบรอบ
ครับ
หกสิบสอง ปีก็หวังจะเป็นอย่างยิ่งคงสิได้รับความรักความแพงแห่งใจจากพี่จากน้องทั้งสี่ในวันเปิดฤดูกาลนะครับสิเป็นมือใดที่ชัดเจนนั่นเดียวพอเอ๊ะแล้วก็ทีมงานสิประกาศทางเพจพี่น้องรับทราบกันอีกเดือนหนึ่งเนาะขอบคุณไปยังในด้านของคณะผู้นำชุมชนตำบลสวัสดี
ครับผม แม่นครับ
พี่น้องชาวบ้านสวัสดีที่ให้การสนับสนุนกันตลอดมาขอบคุณสถานีตำรวจสภ.บ้านเป็ดนะครับและการลืมว่าใดขอบคุณไปยังนะครับเมื่อนี้ในด้านของเจ้าของสถานที่ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกทุกท่านพอและกับพี่น้องศิลปินคณะหมอลำสุคณะ
ครับผม ทุกคณะเลย
เอ้ยว่าเบิดก้าวว่าเบิดมาหลายแห้งยี่ลีมือนี้
ว่าสิบ่โยหันตอนนั่งกินลำโศก
ครับ
ขึ้นฮอดตลกคณะปฐม
<laughs> หลายๆท่านขอบคุณหลายๆเราผู้เดินทางมาจากทางไก่ทางไก่ครับเอาพี่น้องครับเนื่องในโอกาสมินิคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลระเบียบวาทะศิลป์ก็ไม่ยังอำนวยอวยพรในพี่ให้น้องศิลปินบนเวทีทุกชีวิตนะครับขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องแฟนคลับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขกายสบายใจหายจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงอย่ามากายอย่ามาไกล
ครับผม
พี่น้องปรารถนาอยากได้เงินก็ได้เงินอยากได้ทองก็ได้ทองผู้ใดโสดบ่มีครูก็ขอให้ได้ครูเด้อ
ไอ้เงิน ไอ้ทอง ผู้ใดมีแล้วอย่างมีอีกให้มีเสนอ
โอ้ยอย่าเสียวหลายปานนั้นเอาผู้เดียวนั่นละ
อ่ะ โอเค
ที่สำคัญพี่น้องสิเดินทางกลับไปบ้านนะครับผู้มีลำเนาก็ขอให้เดินทางนะครับกลับโดยสวัสดิภาพแคล้วคลาดปลอดภัยสุขูสุขคนเอาไว้พบพ้อกันกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลนะครับครบรอบ หกสิบสอง ปีให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆสุขูสุขคนเตยยาวๆสองทางพี่น้องครั
ขอบคุณลูกๆจากต่างแดนน้ำเด้อ
บ ดีใจครับพี่น้องมาเนาะหล่าเนาะ เอาขอบคุณหลายๆเอาพี่น้องลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายจากหน่อย นะครับยืดเส้นยืดสายฟังหมอลำสักเกิน มาหล่ามาล่ำลองล่ำเล่าพี่น้องจากน้อยสักวันละเดียวให้อาจารย์นักดนตรีเข้าได้เศร้ามีแห้งจากหน่อยหลังจากนั้นก็สิเตย
ครับผม
แม่นบ่มาน้ำมูแม่น้องมาเดียวก็ได้
มาคือเก่าล่ะมาส่งท้ายพี่น้องนะครับ
ล่ำถ่าในเด้อไอไปเอามาไล่ก่อนเงินไล่ไหล
นี่มาฝากมาฝากอายน้ำเด้อ
โอ้ยสมควรแล้ว โอ้ แม่นสั่งลา สาธาเจ้า คอยอยู่ดี บุญเมียเด้อ โอ้ยน้อโอ้ ยนา โอ้ยละนาม เอออันนี้ละท่านผู้ฟังลำเอ๋ย ละลำมาดนจนแห้งลาบัดนี้ถึงเวลา มองขอบฟ้าความ สบาย บัวละพาป่าจังปางไก่กะขันโตปีกขางอยกุยเกียกิดิน ละบัดนี้น้องการแสดงกติสิ้นถึงบนอวสานผู้ทำบุญทำทาน ทำทานสิสั่งกันเมื่อบาน ระเบียบวาทศิลป์กสิขอลาทานอวสานแล้วตัว ลาหลวงพ่อเจ้าหัว สาลาหลวงแห่งนี้อยู่ดีเด้ออย่างหวังเอา ลาไปหอดพวกผู้เฒ่าน้อยโนมาหา พ่อใหญ่สายเอวดีแม่ใหญ่สีแม่ใหญ่แต้ม พ่อใหญ่แถมแม่ยายสอนแม่ยายสอนผู้ฟ้อน อ่อน ละพากันหอกันหอนเวทีแตกตึมตึม เสียงห้องละโฮเซล ลาทั้งสาวดอกแก้วสาวไก่มาลายสี สาวผู้ดีคนงาม คน งามพี่ศิลาเดนี ละเบาผู้ดี โอ้ย ลาเบาผู้ดี ผู้เอาเงินมาให้ลาก่อนเด้อเบาสมัยไอ้ที่แก้วบ่บักกำละใจเอ้ยใจได้แต่คิดอำลำเสือสีแดงแม่บักน้อย ยามคอยสิห่างหนี ลำมาหอดวางหนีบ่เว้าไรกะยายก่อน สิแถมพรแฟนแฟน แฟน แฟนก่อนสิไก่ไล่ทาน แล้วคอยสุขสำราญเนื้อเจ้ายังหอยเหงาเจ็บปวด เจ็บปวดหัวและปวดท้องยังมา ของกูสู่แนว จำใจแล้ว แฟนๆต้องลาจาก จำใจพราก จากกันไปแล้วนอ ระเบียบลาแฟนๆตั้งตารอ วันหน้านอจะกลับมาหาแฟนแฟน อามี ได้สุขแสนท่านสุขสำราญล้นเลือน พี่น้องผู้ฟังลำเออพันสิ่งไหนให้กลับเกินอายุยืนหอดลอยอันจนสิ้น ศาสนา เด้อแฟน เด้อ โอ้ยนอโอ้ย เอาเตยมวนมวนหมอลำเออ
ให้ให้อวดจักบาทแน่ หยองกะหยองนาล่ากะนาล่าท้องมือดีพิธีกรได้สองล้านก็เพียงเออ ขอบคุณน้องสาวลาจากสปปลาวมื่อนี้ให้สองล้านครับ
จะจะใส่เบิดบ่เนาะ
บอเบิร์ดพร้อมกับปักรูปให้เอาได้ปักอาร์ตใส่เวลาให้เป็นปีขอบคุณหลายๆนะครับ
อยู่ในโลกใครเนี่ย
อ้ายลาอ้าย
ไม่ลึงหน้าเลย
เอาเต้ยยาย่าส่งทางพี่น้องครับ พระเอกโบ พัชราหมอบพระสุพี่น้องครับ
ลมหอยหอยแดดอ่อนๆก่อนตะวันตกดิน เราเคยบินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักที่มีเขามาปนน้ำตาล้นล้นแก่งเห็นเขากอดกัน
ผ่านจากวันนี้เราได้ค่า หมดราคาในสายตาเจ้านั้นแก่งเมืองจาน้องบอกเคยขาดสักวันแต่ทำไมคะแนนน้ำใจต่อกัน กันสำคัญผู้บ่าวเมืองสารคาม
หมอมองริมน้ำเอ็ดแกงและจานใส่พันน้ำหลวงไงมองริมน้ำเอ็ดแกงและจานใส่พันน้ำหลวงไงใจกับน้องบนกันนี้น้ำยังเลยมองกะเยยถวยพี่มาคอยน้องใส่ม้อยผู้เดียวคืออายเป็นคนตายพี่ชายพอหูอยู่บ่บอกโอ้ว่าจงแล้วกันเนาไอ้กับเจ้าอยู่แกงและจานให้สาบานก็กันน้อดอกมันใจหมองในมาอะไรให้อยู่ที่ใจของไอ้คักแน่หักหลายกันแต่มันแท้ แม่นา เฮา
เขาควงกันดูตะวันตกดินไอ้หนาวตารินลืมแก่เห็นเขากอดกันอย่าพูดว่าสายลมเพียสายตาคู่นั้นขอเป็นเด่นเนอหวานมันส่วนเรานั้นกันใจอยู่
แข่งเรื่องกันเอามาเรื่องใจ ลูกสาวสดใสไปใจให้มาดูดื่มเห็นภาพมาตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมส่งท้ายให้มาให้ถึงหาดทรายเดือดไอ้น้อย
วันเคยรักกันเพียงไกลวันเคยรักกันเพียงไกลไปในน้องผู้เจ้าแทนพี่แกงรักกันมาเคยเล่นจำจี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 ก็เซลฟี่เซลฟี่เป็นผู้กันแกงกะสันใจให้อ่อนแหงเสียแพงสัญญาหักไปแกงรักกันมาเคยสาบานไว้ วางเข้ามา สังหารใจ แต่น้องน้อง ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกความหักทุกความแพงขอบคุณบ้านระเบียบวาทะศิลป์เด้อ ดวงใจเอ้ยทำไมเลยคิดถึงเขาจังเมื่อมองเห็นเขานั่งคอยชายเลือนหลังภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่นานก็จะลืมแค้นแสนนาน
ใจดีทีนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่ได้มีแต่เขาหรอกนะมันมันลืมเขา เลือดเข้าตาเมื่อไกลนะ ยิ้มไปนะ หน่อยเดียว
ที่เลือกเดียวหัวใจของคนหาเดียวคนคงต้องเคยลงแต่พวกเรามีแค่ขา มาบาไปหาน้องน้ำ ไม่ความหักเก็บไปพ่อกับตาส่งมาส่งมามันไหลลอยจะมีคนหักหักก็ลืมอะไรมาหน่อยนะ
ขอให้ความเมตตา เธอจะรักรักที่จึงห่วง ห่วงเธอ ทุกวันฉันและช้ำสวงไม่มาลวงแต่มาขอคืนดี
ยิ้มหน่อยนะเธอตายิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อยนะเธอตายิ้มหน่อยนะจ๊ะ อย่ารีบรักตัดอะไรไม่ตรี โลกเป็นแก้วที่ประดับชีวิตขาดเธอนี้ไม่ได้ ไม่
ความต้องไทยนะพี่น้องเด้อ ต้องมาละเมออ่อยมาอ่อนเพราะว่าขอตั้งใจไว้ฝากหัวใจคิดถึงแต่เจ้าลอยบอกพี่ภาษายำป่ามนละทะเวนแดงแดงคิดว่าแท้พี่หัวคนบอกคือเสียงตาพี่บอกปวดเจ้าให้ได้ แต่ถ้า หัวใจ คิดถึง น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ
ขอบคุณพระเอกตุ้ยนิติชัยครับ
เอาที่เธอสบายใจแต่อยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกันหวังเมื่อมีความหวังข้างหน้าก็ดีก็ ไป ยังมีเขาพี่ก็มีอีกใช่ไหม อนุลาเอาที่สบายใจไปสาไปน้องหลาเจ้าต้องไป อยู่ด้วยกันมันทรมานก็มีความหมายก็มีความสุขเป็นทุกทางปีอายอมหลีกทางเปิดใจเจ้าเต็มที่แต่ยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องปีหน้าพ่อกันเด้อ
ขออนุญาตเป็นหอนทางดอกนาขออนุญาตเป็นหอนทางดอกนาว่าไปแล้วได้ยินเธอทางไอ้ของใจบ่อยากให้เรามานั่งทุกทุกท่านมีความสุขมาได้ทาง
ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้เป็นผู้ชายรู้ไม่น่าสบาย
เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเราไว้ยังพอมีเวลาสิ่งของเธอเลือกเองที่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งยังเราต่อไปซับน้ำตาผิดหวังค่อยกลับมาค่อยกล้าดูแลใจ
รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใครอยากให้อภัยเจ็บเป็นไรสิอดทนเอา
แล้วแต่ละมันสุขใจเจ้าแล้วแต่ละมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นทางสิดีก็ปีละสิดีก็ปีละสิดีก็ปีหักสุดชีวิตทำน้องบ่ได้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 ไปเลยลาบอกว่ายังเก็บภาพความหลังไว้ดูต่างหน้า เอาที่เธอ คือว่า สบายใจ ขอบคุณมาได้จากพี่แยกมีเลย
นางเอกแพรว่า กาฬสินธุ์ในมาเรียนครับน้ำตาหล่นบนแผ่นฟ้า ลำเปล่าผู้เบาได้มาเจอ เรานี้ยังละเมอเจอไม่มีเงาไอ ล่องลอยแล้วหัวใจเราจากกันแต่น้ำตา น้องร้อนตัว
พี่พาน้องไปงานแข่งเรือกับสองนางเอกสาวค่ะแจนรัศมีบีบุษกร โชคดีนะเตยโชคดีนะยู
ขอบคุณทุกน้ำใจนะคะขอบคุณแม่ๆทุกน้องทุกบ้านน้ำเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุก คณะค่ะ หนุ่มคนเกษตรวิสัย พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย แข่งเรือบ้านน้องหอย นางแข่งเรือบ้านน้องหอยเชียร์อยู่ไทยคอยพี่ว่าอย่างอายถึงตา แข่งเรือลำที่มนลายน้องลงฝีพายทุกทุกงานแล่นมา มี ลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาจะสนและน้องจะกล้าจะไปกับนายก่อนเด้อ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมานั้น ถ้าไอ้แพ้ไปลงในแง่เชียร์กันอยากสบตาจะได้พวงเพลินเพลินอยากสบตาจะได้พวงเพลินเพลินดูกันเนิ่นๆดูนานๆค่อยว่ากัน เอาขอเสียงคนรักระเบียบวาทศิลป์เลยค่ะ เมื่อแข่งเรือทั้งหมดกัน มาหมดกันมันเก่งหลายยานไอ้เมื่อยเสือเหนื่อยมาโขงมาโขงของฝากพี่ชายแช่จนหอดตอนฟังนุ่มมีพายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อนุ่มมีพายอย่าแพ้เด้ออย่าเพลออย่าเพลอจะเข้าแข่งขันอย่าเพลออย่าเพลอจะเข้าแข่งขันร่วมแรงกันเกินทุกคนต้องเอาต้องชนะ กระใจกัดฟันกัดแขวกระใจกัดฟันกัดแขวเลี้ยงเสือเท่าเลี้ยงละพี่เอาเมียคนเลือกยายของพายเนี่ยก็คือกันจะไม่เป็นเรื่องคนอื่นพี่กับที่เป็นเรื่องคนอื่นทักใช้ซ้ำเพื่อนพดินกวงแผ่นดินเออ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 ละเด้อ
ขอบพระคุณทุกรางวัลน้ำใจพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ มอบรางวัลให้กับศิลปินในมือเปิดฤดูกาลขอบคุณหลายๆครับ
นางเอกสาวเสียงคุณหน่อยวัชรินทร์ค่ะ
เมื่อยามแดดร้อนลงมาก่อนให้ฟ้าแข่งเวลา สามีน้องก็นอนกันนานก็พึ่งพลังสองเราและเจอสุข